ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์ เอส เฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์
สนับสนุนโดย Golden Moringa Oil ปัญญาเนเชอรัล บริษัท We Care Health Product
เพลงเพราะเพราะหนังสั้นหาหาจะทำให้คุณเพลิดเพลินใจได้ผ่อนคลาย
Herbal Plantasia The e p u t
ก่อน
Hand and Nails Cream
นอน พี่นกบริพันธ์ชวนคุยทุกเรื่องแขกรับเชิญแวะเวียนมาหาพี่เอกน้องปอก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะดึกๆแบบนี้ใครที่ยังไม่นอนนะคะอยู่พูดคุยกันก่อนนะคะสาระความรู้ดีๆอัดแน่นตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนนะคะและที่สำคัญเรายังมีเสียงเพลงเพราะๆมอบให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะวันนี้อยู่กับน้องปิ่นพรชนกค่ะแล้วก็คุณหมอทั้งสองท่านคุณหมอก้อยและก็คุณหมอฟ้าค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมชอบมากมีความสุขนะ
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
ชอบรอย ชอบรอยยิ้มมากสนุกมากและยิ่งมีคุณหมอสาวๆเพราะปกติน้องปิ่นจะเจอแต่คุณหมอหนุ่มๆเออเวลาเราคุยกันแล้วจะมีความแบบว่าขะเขินนิดนึงแต่พอมีสาวๆมานั่งเราอ้าเราก็กล้าสนทนาในเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงกัน
อื ม
มามอยมามอย
บ้าง เมาท์มอยเมาท์มอยใจจอยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่นอนอย่าเพิ่งนอนนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ที่บ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่ ต้องดูต้องฟังสำหรับ อี พี นี้เลยเพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับวิธีการตอกเส้นให้กับผู้สูงอายุใช่ไหมคะจริงๆแล้วการตอกเส้นให้กับผู้สูงอายุต้องมีความระมัดระวังมากกว่าวัยอื่นๆไหมคะคุณหมอคะ
อายุใช่
ใช่ค่ะการตอกเส้นของผู้สูงอายุเนาะเราจะต้องมีการระมัดระวัง
อืม ค่ะ
มากกว่ามากกว่าวัยอื่นๆแน่นอนอยู่แล้วการวัดความดันสำคัญมากเพื่อดูความดันดูเลือดลมของของคนไข้เนาะว่าเป็นยังไงถ้าคนไข้ผู้สูงอายุความดันสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องระวังมาก
ค่ะ
อืมเสร็จแล้วกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุก็จะไม่ไม่เหมือนวัยรุ่น
อืม
จะไม่เหมือนวัยทำงานเนาะที่กล้ามเนื้อยังมีความยืดหยุ่นแข็งแรงดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล้ามเนื้อผู้สูงอายุก็จะมีความ กล้ามเนื้อเริ่ม เล็กลง
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ผิวหนัง
บ
เริ่ม
ข้างนอก
าง
หย่อน
เริ่มบาง
อ่า บาง
ค่ะ
เริ่มหย่อนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
การตอกเส้นจะต้องตอกด้วยความระมัดระวังค่อยๆเบากดเบาตอก
ค่ะ
เราจะมาตอกแบบเหมือนนักเพาะกายที่เราตอกไปครั้งที่
อ่
ไม่ได้
แล้วอ่ะไม่ได้
า ไม่ได้
รุนแรงแบบพี่ปืนไม่ได
ไม่ได
้นะคะ
ใช่ใช่
้ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะพอนอกจากดูกล้ามเนื้อดูความดันแล้วเนาะเราจะต้องมาเช็คอาการด้วยค่ะ
ค่ะ
ว่าผู้สูงอายุเขามีเรื่องกระดูกไหมกระดูกเสื่อมกระดูกพรุน
ค่ะ
ไหมเนาะเป็น คือคือสำคัญเลยแหละอ่ะถ้าคนกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนถามว่าตอกเส้นได้ไหมก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องทำกับหมอที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญเท่านั้น
เชี่ยวชาญ อืมใช่
อ่าอาการกระดูกเสื่อมปวดหลังของคนแก่เนี่ยจะมีอาการปวดหลังเล้าลงขาเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าเดินบางคนลากขามาเลยนะ
ค่ะ
อ่าลากขามาอย่างเงี้ยจะถามว่าคนแก่อายุเยอะแล้วมันมีความเสื่อมทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกเนาะ
ค่ะ
จะให้หายแบบเดินตัวปิวเหมือนวัยรุ่นเงี้ยก็จะทำได้ยากคือเราสามารถตอกเส้นเพื่อบรรเทาอาการปวดลดอาการปวดอ่าไม่ให้ปวดมากขึ้นกว่าเดิม
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ได้
อืม
ค่ะ อืม
อย่างเช่นคลินิกคุณหมออย่างเงี้ยเวลาเจอเคสผู้สูงอายุมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาจะมาในลักษณะอาการปวดอะไรอะคะ มีอาการตรงไหนเอ่ย
อาจจะมีปวดหลังเนาะแต่ปวดหลังเนี่ยเราจะต้องดูค่ะว่าปวดหลังเกิดจากสาเหตุอะไร
ค่ะ
บางคนปวดหลังที่มาจากโรคไต
ค่ะ
อ่ะโดยที่
อืม
คนไข้เองก็ไม่รู้ตัวอย่างนี้ค่ะวิธีการเช็คง่ายๆเลยที่เราสามารถได้ว่าปวดหลังมันปวดหลังจากกล้ามเนื้อหรือปวดหลังมาจากข้างในปวดมาจากโรคไตเงี้ยค่ะก็ใช้วิธีทุบหลังเบาๆตรงช่วงนี้เนาะอ่ะทุบเบาๆทุบเบาๆคือถ้าคนที่เขามีปัญหาเรื่องโรคไตร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แค่ทุบเบาๆเขาก็เจ็บละ
อืม
พอเจ็บจึ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลยเสียดอืมอันืนี้ก็ต้องต้องมาแก้ที่ระบบละเนี่ยค่ะอืม
ค่ะ อ ม ค่ะ อืมบาง บางอาการก็ไม่สามารถตอบได้อย่างเงี้ยมีไหมคะคุณหมอคุณหมอคะ
เออจริงๆในผู้สูงอายุอะค่ะเราจะใช้การตอกเส้นเนี่ยเพื่อเป็นการฟื้นฟูอ่ะเป็นการฟื้นฟูกล้ามเนื้อเขาขึ้น
อืม
ค่ะ
มานะคะเพราะว่าปัญหาของในผู้สูงอายุเนี่ยจะแตกต่างกับกลุ่มหนุ่มสาว
อืม
ที่มักจะมาด้วยกล้ามเนื้อยึดตึงตัวเป็น
ค่ะ
อืม
มัดเป็นก้อนมีผังผืด
อืม
ค่ะ
แต่ในผู้สูงอายุเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปว่ากล้ามเนื้อของผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเรียกได้ว่ากล้ามเนื้อเขาเขาหย่อนละ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผิวหนังก็บางเพราะฉะนั้นถ้าที่บ้านมีผู้สูงอายุเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับหนังหุ้มกระดูกละ
อืม
ค่ะ
อืม
อ่ะซึ่งตรงเนี้ยค่ะลักษณะการตอกนะก็เลยจะต้องแตกต่าง
อื
อืมแตกต่างออกไปค่ะ
ม อืม นะคะ นอกจากแตกต่างออกไปแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรั่บในกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะ
ใช
พักกันสักครู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ
ชุมทางฮอตโชว์ สนับสนุนโดย พิมลครีมสมุนไพร ครีมอินเซรั่ม ดี ซี ทู Double Charm G-Well by G-More Sky Herb White and Clean Toothpaste by Sky Oral Care
หลังจากที่พักฟังเพลงเพราะๆนะคะ กลับมาพูดคุยกันต่อเรายังพูดคุยกันในเรื่องการตอกเส้นในผู้สูงอายุ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าการระมัดระวังก็ต้องเป็นพิเศษ เช่นกัน เพราะทั้งกล้ามเนื้อทั้งผิวหนังของผู้สูงอายุอ่ะมันไม่สามารถยืดหยุ่นได้เหมือนวัยรุ่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย มีอะไรที่ยังต้องระมัดระวังอีกไหมคะในการตอกเส้นให้กับผู้สูงอายุค่ะคุณหมอ
อ่ะก็จะมีกลุ่มโรคหัวใจเนาะ
ค่ะ
อ่ะโรคหัวใจที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ค่ะ
หรือเอ่อคนไข้ที่ผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจมาอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าการตอกเส้นของเราเป็นการใช้คลื่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คลื่นพวกนี้อาจจะไปกระทบกับเครื่อง
อืม
ได้นะคะแล้วก็กลุ่มที่ทานยาสลายริ่มเลือดมา
ค่ะ
อ่ะเวลาตอกเส้นไปเลือดจะไหลเวียนได้เยอะกว่าคนปกติทั่วๆไปอันนี้ต้องระวัง
ค่ะ โรคโรคหรืออาการอะไรคะที่ต้องที่ต้องรับประทานยาตัวสลายริ่มเลือดอะค่ะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มโรคหัวใจค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
อ่ากลุ่มโรคหัวใจก็การทานยาสลายริ่มเลือดเนี่ยหมายความว่ามีอาการที่ถ้าเกิดว่ากระทบชอกช้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เลือดเขาก็แข็งตัวได้ยาก
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่าเขาจะทำยาสลายริ่มเลือดเนี่ยเขาจะทำให้เลือดเนี่ยเพิ่มการไหลเวียนนะคะเพราะฉะนั้นเลือดเขาจะเหลวแล้วก็การจับตัวของเลือดเขาก็จะเอ่อน้อย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังมากๆเลย
แล้วก็ ถ้าถ้าเราตอกเส้นหรือนวดไปเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดอาการช้ำ
ค่ะ
เนาะเกิดอาการช้ำได้ง่ายอืม
ถ้าเกิดช้ำอ่ะเนี่ยก็จะมีปัญหาได้
อ
ใช่
ง่าย
อันืนี้
อืม
ม
ต้องระวังมากๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะคุณหมอที่ต้องระวังสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
อืม
จริงๆก็จะเป็นเรื่องการดูแลจิตใจให้กับผู้สูงอายุค่ะ
อือฮึ
ค่ะอืม
เนื่องจากว่าเราแพทย์แผนไทยเนาะเวลาเราใช้เวลาซักประวัติแล้วก็ทำหัตถการเนี่ยเราใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่กับผู้ป่วยนะคะทีนี้ในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยบางทีอยู่บ้านอะ
ค่ะ
เหงา
เหงา
เนาะ
ส่วนใหญ่ที่มาก็คือ
<laughs> อ๋อ เหงาอ่ะ
มาคุยกับหมอ
มาคุยกับหมอใช่
เอ็นด
เหงา
ู
อืมอยู่บ้านไม่มีเพื่อ่นคุยมาคุยกับหมอนะ
ใช
ค่ะ
คะซึ่งเรายินดีนะ
หมอ หมอ
ค่ะ
เออซึ่งเราก็ยินดี
ก็ตอกเส้นดูแล
อุ๊ย
มาตอกเส้นดูแล
ให้สบ
แต่ว่าหนูเนี่ย
ให้
ายกลับบ้านอย่างเงี้ย
เอ อ
เห็นคุณหมอแพทย์แผนไทยหลายคนจะดูแบบ
เออ
friendly แล้วก็ดูเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับคนไข้แต่จริงๆนะคะเพราะว่ายิ่งเราได้รับพลังบวกหรือได้รับกำลังใจอย่างเงี้ยเนาะหนูรู้สึกว่าโอกาสที่มันจะดีขึ้นหรือก่อนที่มันจะหายอ่ะมันก็เหมือนกับเขามีกำลังใจใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช
ใช่ใช่กำลังใจดีเนาะ
่ ใช
พ่อกำลังใจดีร่างกายก็ฟื้นฟูตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ดี
ดีขึ้นใช่
อืม
หนึ่งในสาเหตุการเกิดโรคของทางแพทย์แผนไทยอะค่ะก็คือจิตใจเราจะมีสี่
ค่ะ
สี่เรื่องเลยนะในการเกิดโรคของแพทย์แผนไทยนะคะก็คือพฤติกรรมจิตใจ
อืม
ค่ะ
สภาพอากาศด้านนอกแล้วก็อาหารที่กินเพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยเป็น
อืม
หนึ่งในเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคได้เลย คนไข้มาเนี่ยบางทีพูดคุยกันช่วยดูแลด้านจิตใจกันอ่ะก็ดีขึ้นได้ในเบื้องต้นเลยด้วยซ้
ก็
อืม
ำอืม
กายกับใจก็ไปคู่กันเนาะ
สัมพันธ์กัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณหมออืมแล้วอย่างนี้อย่างอันอันนี้ถามนอกเรื่องนิดนึงว่าอย่างผู้ป่วยที่เขามีอาการแบบว่าโรคซึมเศร้าอย่างเงี้
อ่า
ค่ะ
ยมีเข้ามาพบบ้างไหมคะในเรื่องของ
มีค่ะ
มีมี
สภาพจิตใจโดยเฉพาะเลย
มีค่ะ
ใช่
มีค่ะ
อืม
มีก็เราสามารถดูแลด้านนี้ได้นะคะตามเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติการประกอบวิชาชีพของแพทย์แผนไทยเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งในเรื่องการดูแลทางด้านจิตใจเนี่ยก็จะเป็นการให้คำปรึกษาจิตใจไปในเชิงเขาเรียกว่าศีลสมาธินั่นก็คือหลักการ
ค่ะ
อืม
การพูดคุยการให้คำปรึกษา
ค่ะ
ไปในเชิงทำใจให้สบายวางใจให้สงบค่ะ
ค่ะ
เราก็จะใช้ตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยอยู่แล้ว
อืม
อ
อ่ะเป็นืเป็นเป็นพื้นฐานของแพทย์แผนไทยเลยที่ทำได้
ม ค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้ผลด้วยสำหรับกลุ่มแบบผู้สูงอายุนะคะ
ใช่ ใช
ใช่ใช่
นอก่จากว่าต้องระวังให้เขาเป็นพิเศษแล้วก็ต้องให้กำลังใจเป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับอาการต่างๆ
ใช่
ชุมทางฮอตโชว์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา โฟร์ เอส Herb
กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายเรายังอยู่ในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นการตอกเส้นอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้แต่ก็ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
ค่ะ ใช่
นะคะเพราะหลายๆปัจจัยด้วยอายุด้วยด้วย
มาก
อืม
กล้ามเนื้อด้วยผิวพรรณทุกอย่างก็ต้องมีผู้ชำนาญการพิเศษนะคะทำให้กับผู้สูงอายุนะคะทีนี้หัตถการก็ไปแล้ว
อืม
ไหนๆเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพทย์แผนไทยเรื่องสมุนไพรต้องมา
ค่ะ
มีสมุนไพรตัวไหนที่แนะนำกับทางผู้สูงอายุบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ค่ะในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเราจะไม่ได้แผนไทยเราใช้คำว่าวางยาวางยาก็คือการจ่ายยาการรักษานะเราจะไม่ได้วางยาที่แรงมากๆละเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปเนาะกำลังของคนไข้ของเราก็คือผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำลังเขาไม่ได้มากเหมือนหนุ่มสาวละ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะรักษาแบบละมุนละม่อมประคับประคอง
ค่ะ
แล้วก็โรคส่วนใหญ่อะค่ะของในวัยเนี้ยผู้สูงอายุจะเป็นโรคเกี่ยวกับลม
ลม
อืม
อืม
ค่ะ
อาจจะมีมึนหัวมึนงงได้ง่าย
อืม
ค่ะ
นะคะมีปวดมีอะไรเงี้ยพวกเนี้ยเป็นโรคทางลมท้องอืดท้องเฟ้อ
ค่ะ
อาหารไม่ย่อยพวกนี้เป็นโรคทางลมทั้งสิ้นเลยนะคะยาที่เราจ่ายส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ายาหอม
อืม
อ่ะยาหอมเนี่ย
มีทุกบ้าน
มีทุกบ้าน
เป็นยาที่มีทุกบ้าน
ใช่ เป็นต้องเป็นยาประจำของประเทศ
แต่ ใช่
ใช่ไหมคะ
เรานะคะ
ใช
ใช่ใช่
ที่ทุก่บ้านจะต้องมีเออ
ค่ะ
อยากจะอธิบายเรื่องยาหอมนิดนึงว่าจริงๆยาหอมเนี่ยมีหลากหลายมีโห นับไม่ถ้วนเลยนับนิ้วมือไม่ถ้วนเลยเป็นแบบ
ใช่
ร้อยตำรับก็เรียกว่าอย่างนั้นได้เลย
ค่ะ
เอาที่หาง่ายๆไหมตอนนี้
นะคะ อ่าที่หาง่ายๆเอาแบ่งแบ่งเป็นสองจำพวกดีกว่า
อือฮึ
ค่ะ
เรียกว่ายาลมกับยาหอม
ค่ะ
นะคะยายาลมเนี่ยเขาจะไปในทางสุขุมร้อน
อืม
ร้อนหน่อยนึงเพื่อช่วยให้ลมเขาเคลื่อน
ค่ะ
อือฮึ
นะคะพวกนี้กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ รสเขาอาจจะ ไปในแบบ แรงหน่อยนึงร้อนหน่อยนึงทานเข้าไปปุ๊บรู้สึกลมเคลื่อนนะคะ
อืม ค่ะ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้ออืม
ลมในช่องท้อง อ่าท้องอืดท้องเฟ้อพวกนี้เราใช้กลุ่มที่เรียกว่ายาลมแต่ถ้าเป็นกลุ่มอาการที่อามึนหัว
วิงเวียนมึน
วิง
ค่ะ
อืม
เวียนรู้สึกโอ๊ยใจเต้น ไม่ค่อยดีวันนี้
บ้านหมุน
ค่ะ
บ้านหมุนเราจะใช้กลุ่มที่เรียกว่ายาหอม
อืม
ค่ะ
นะคะยาหอมเนี่ยเขา จะไปในทางที่เรียกว่าสุขุมแล้วก็หอม
ค่ะ อ
นะคะ
ืม
ส่วนใหญ่ส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เกสรดอกไม้นะคะเนื่องจากว่ากลิ่นหอมพวกนี้ค่ะเขามีผลโดยตรงต่อหัวใจ
ค่ะ
นะคะต่อเนื้อหัวใจ ต่อการเต้นของหัวใจโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ในแพทย์แผนไทยเราเรียกว่าหทัยวัตถุ
ค่ะ
และหทัยวาตะ
ค่ะ
อ่ะก็หมายถึงว่าตัวเนื้อหัวใจด้วยจังหวะการเต้นของหัวใจด้วยนะคะแล้วก็มีผลต่อระบบประสาทด้วยด้วยนะ
ค่ะ
อืมจะคลายการตึงตัวของเส้นป่ระสาทด้วยเนาะ
อ่า ใช สมุนไพรหลายๆตัวในกลุ่มยาหอมกลุ่มนี้ค่ะเขาช่วยไปที่ระบบประสาทด้วยนะ
ค่ะ
ที่เรารู้สึกเครียดตึงๆเครียดๆอยู่เนี่ยเขา
อืม
ค่ะ
จะช่วยได้
อืม
นะคะทีนี้การทานยาหอม
ค่ะ
ทานยังไงอืม
อืม
ยาหอมเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์ของเขาค่ะจะเข้าไปที่ปากแล้วขึ้นเลยอ่าหมายถึงว่าเราต้องการกลิ่นหอมของเขา
ค่ะ
อ่าเราการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้าไปที่ปากลงไปที่กระเพาะแล้วดูดซึม
ค่ะ
อ่ากลไกการออกฤทธิ์ของเขาเนื่องจากเราต้องการกลิ่นหอมค่ะ
ค่ะ
เขาเข้าปากปุ๊บเราต้องการให้เขาขึ้นเลยขึ้นไปที่สมองผ่อน
ขึ้นไป ผ่อนคลายเนาะ
ค่ะ
คลาย
อืม
น้องปิ่นเคย
ไปที่หัวใจ
กินยาหอมไหมคะ
เคยค่ะเคยกินเคยกิน
อ่า
อ่าพอกินแล้วจะรู้สึกแบบ
อุ้ยหัวโล่
โล่ ง
โล่ง
ง
ผ่อนคลาย
เล
เหมือนฟุ้งที่หัว
ย
เย็นใช
เลยค่ะใช่ใช่เคย
ใช่ไหม่
ใช่
กินเคยกิน
อ่าเพราะฉะนั้นการผสมยาหอมเนี่ยเราจะไม่ผสมน้ำเยอะแบบ
ค่ะ
เป็น อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
ค่ะ เขากินเป็นเป๊กๆเองใช่ไหมคุณ
นิดเดียวเป็น
ใช่ใช่นิด
หมอมันแบบกรึบ
เป๊กนิดเดียว
เดียว อ่าฮะ
ค่ะ
พอเข้าถ้ายิ่งเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่ายาหอมเนาะ
ค่ะ
อ่าเข้าไปที่ปากปุ๊บเราจะอมไว้ในปากก่อนนิดนึงเหมือนอมไวน์
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พอเข้าปากเนี่ยเราให้เขาออกฤทธิ์
ค่ะ
ออกฤทธิ์ในที่นี้คือให้เขากลิ่นหอมเขาอยู่ในโพรงปากในโพรงจมูก
อ่า
อื
เนาะแล้วก็เราก็กลืนตรงนั้นแหละค่ะที่เขาจะช่วยออกฤทธิ์
ม ค่ะอืม
อ่าเป็นแบบ
อืม
สำหรับยาที่แนะนำให้กับผู้สูงอายุรับประทานได้ก็คือจะเป็นยาลมยาหอมอืม
นั้น ใช
ใช่
แล้วปริมาณเหรอคะคุณหมอที่เหมาะสมหรือว่าวันอะสมมติเกิดอาการวันนี้ควรรับประทานยังไงอะค่ะ
่ ทานได้ค่ะเพราะว่าเออ เช้า เย็นก่อนนอนอย่างเงี้ยทานได้เพราะว่าปริมาณที่เราจ่ายเนี่ยมันน้อยมากยาหอมอะค่ะ
ได้เลย ค่ะ ไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
เอ
หรือว่าถ้าแบบรับประทาน
อ
overdose เกินไปก็อันตรายเหมือนกันอย่างเงี้ย
คืออ่าหมอจะอธิบายง่ายๆว่าอืม เราไม่สามารถรับประกันในแบบนั้นได้เนื่องจากหมอไม่สามารถรับประกันว่ายาหอมทุกตำรับที่คนไข้ทานอ่ะหมอไม่รู้ส่วนประกอบทุกตำรับ
อา แล้วก็มาจากที่ไหน
อืม
อ่ามา
ผลิต
แต่ละ
จากที่ไหน
ยังไง
แบรนด์ก็
อะไรอย่างเงี้ยเออ
สัดส่วนใช่อันนี้จะ
แต่ละแบรนด์
ใช่
ค่อนข้างยาก
ก็คือ สมุนไพรก็แตกต่างกันไปไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่เพราะ
ใช่ๆ
อืม
ฉะนั้นหมอไม่ไม่สามารถรับรองตรงนี้ให้ได้แต่ว่าถ้าเป็นโดยพื้นฐานน่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะเช้าก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะวันละสองครั้งอย่างเงี้ยไม่จะไม่มีปัญหา
หรือว่าทานตอนมีอาการได้เลยอืม
อืม หรือว่าในช่วงที่มีอาการลุกขึ้นโอ้ยมือเวียนหัว
เวียนหัวอย่างเงี้ย เออ
ไม่
ดม
จัด
ไหวไม่ไหวโอ้ย
เลย
เลยจัดยาหอมเลย
ไปเอายาหอมมาให้ยายหน่อยอย่างเงี้ยได้
ค่ะ
ใช่
ได้เลยนะคะ
เลย ได้
ๆ ก็จะช่วยได้
แล้วตุ
เลย
เยอะ
แล้วน้ำล่ะคะคุณเป็นน้ำยังไงเอ่ยน้ำปริมเอ้ยอุณหภูมิห้องหรือว่าเป็นน้ำอุ่น
น้ำอุ่นนิดนึงจะดีค่ะ
น้ำอุ่นดีกว่า
อืม
เขาจะดึงกลิ่น
ค่ะ
ของยาออกมาได้ดีกว่า
อืม
อืม
แต่ถ้ามันไม่ทันปุ๊บก็ขอเป็นน้ำอุณหภูมิห้องน้ำเย็นไม่ไม่แนะนำ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะไม่ละลายยาแล้วก็ตัวยากลิ่นจะออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีน้ำอุ่นติดบ้านก็ขอเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง
ค่ะ อืม อืมโอเคค่ะคุณหมอขอบคุณมากๆสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้นะคะที่มอบให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเชื่อว่าหลายๆบ้านน่าจะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านจะได้นำไปปรับใช้แล้วก็ไปดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะและที่สำคัญซื้อพกติดเอาไว้ในบ้านนะจ๊ะยาลมยาหอมสำคัญนะแล้วจริงๆก็คือรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยใช่ไหมคะคุณหมอไม่ได้มีอันตรายอะไร
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้อย่างที่คุณหมอบอกก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ใช่
วันนี้นะคะน้องปิ่นก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์มอบให้คุณหมอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะคุณหมอก็ยังไม่ไปไหนหรอกค่ะ
ค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมค่ะเรายังมีเรื่องเมาส์สนุกๆที่มันมีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมาย อี พี ต่อไปเราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรกันฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องปิ่นแล้วก็คุณหมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์